สืบบุญส่งนาคภู่ครับรับบทเป็นลุงกิ่ง เป็นคนดูแลวัดนะครับ แต่ว่ามีเรื่องราวมากมายที่เขาต้องรับผิดชอบ และบังเอิญมีสถานการณ์บางอย่างที่เขาต้องจัดการให้เรียบร้อย สนุกมากครับ
มันไม่เกี่ยวว่าถูกหรือผิด ที่นี่ก็ทำกันอย่างนี้
ถามว่าบทเรื่องนี้ท้าทายไหมลุงกิ่งก็ท้าทาย เพราะท้าทายในแง่ที่ว่าสภาวะจิตเขาเนี่ยสำคัญมากเลย สภาวะจิตลุงกิ่งเนี่ยเราต้อง handle ต้องโฮต้องโฮอะไรอย่างเงี้ยงั้นผมผมต้องทำให้ตัวละครเหมือนไม่มีอะไรแต่มีอะไร แล้วมันก็ตึงเครียดขึ้นเรื่อยตึงเครียดขึ้นเรื่อยนี่คือการไล่สภาวะตัวละคร อันนี้สนุก และตัวละครดูเหมือนไม่แบนด้วย ตัวละครมีมิติด้วย น่าสนใจมากครับ ก็ทุ่มเต็มที่เลยนะฮะ
ตกลงมันจะข้ามหัวกูไปหาท่านเจ้าคุณเลยใช่ไหมไอ้หมาน
ละครเรื่องนี้ผมถือว่าเป็นละครที่เกิดขึ้นที่อื่นลำบากนะ ละครแนวเนี้ยต้องเป็นละครที่ไทย พี บี เอส เท่านั้น เพราะว่าเป็นละครที่สะท้อนสังคม และมีมิติเชิงซ้อนกับสังคม คนดูแล้วก็จะเห็นภาพจริงของสังคม แล้วก็มีการขยี้ขยายเพื่อให้ชัดเจนขึ้น กระบวนการโกงมันเยอะมาก การที่มีคนริเริ่มทำละครเรื่องนี้ขึ้นมา ก็เป็นที่จับจ้องแน่นอน จะมีอะไรที่ผิดแปลกแตกต่าง หรือท้าทายมากกว่าสังคมที่เราเห็นหรือเปล่า หรือจะยังอยู่ในธรรมเนียมของละครปกติ อันนี้เป็นงานหนักของทีมงานนะ และก็ของไทย พี บี เอส ด้วย ผมถือว่า เป็นละครสร้างสรรค์เรื่องหนึ่ง แค่ได้มีส่วนร่วมเราก็รู้สึก happy แล้วนะครับ รู้สึกมีความสุขแล้ว
เฮ้แจ็คบอกว่าเณรอยากได้สังฆทาน ลุงก็เลยเอามาให้
ฝากละครน้ำดี ฝากละครที่คนทำตั้งใจจริง แล้วก็ช่องตั้งใจที่สะท้อนสังคม สะท้อนปัญหาของประเทศนี้นะครับ
เราสองจากไปไป